มาเล่น Grow a garden นะฮะ อันนี้ครับผมมาจาก ช่องคุมหลีมานะฮะ เป็นช่องใหม่ของเรานะฮะอย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ นี่ฮะ มีคนเอาแมงปอมาอวดนะฮะ อืมตัวนี้ ผมสวนประมาณนี้ครับ โหนี่ครับคือช่วงแห่งการ อวดสัตว์เลี้ยงนั้นนะฮะ นะอันนี้บางคนมีแมงปอมีทีเล็ก มีโกเด้นแลบตัวยักษ์นี่ฮะโกเด้นแลบตัวยักษ์ ถามว่าผมจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาไหมไม่ครับ ผมไปดู seed shop ก่อนนะครับ seed shop อุ้ย sugar apple ขายนะฮะ โอเค นะก็ประมาณนี้ ส่วนผมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่า ต้นนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ โอ้สิบแปดล้านนะฮะ โอ้มีคนถามนะฮะว่าผมตั้งเท่าไหร่นะ ผม ผมไม่อยากตอบเขาครับ ผมบอกไปนะฮะ นะฮะ โอ้มันสวย มีอะไรมันน่าสนใจไหมโอ้ไม่มีอะไร อืมโคโคนัทขายนะฮะ ผมซื้อไว้ดีกว่า เดี๋ยวต้องไปดูที่เกจช็อปด้วย อีกชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวผมมาใหม่นะฮะผมมาดูก่อน โอ้ ขายรอบที่แล้วเลย ผมดูแล้วกันนะฮะว่าอันนี้มีอะไรบ้าง classic golem นะฮะเดี๋ยวดูก่อน โอเคครับมีคนเทรดผมมา อืมเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเอาอะไรให้ผมนะฮะ โอเคเหมือนเขาจะไม่นะฮะ ผมเอา นี่มัตเตอร์ไป แคคอ อัปเตอร์นะฮะเอาไปแค่นี้กัน ฮะ เอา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 ฮะเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้เขาด้วยครับ สิบล้านนะฮะ แถมไปสิบล้าน ไม่รู้ว่าเขาจะอันนี้ไหมครับ อ่า ผมกด นะฮะเป็นมิสเตอร์บิท ผมไม่ผมไม่ผม ละ โอเคครับ นี่ฮะนี่คือสวนผมนะฮะมีแจ็คเอ็นฟุตบอลยักษ์ ผมปักสปริงเกอร์ไว้แล้วหมดอายุละ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยว มาต่ออีกชั่วโมงห้าสิบสองนะฮะเดี๋ยวสองเดี๋ยวประมาณ ทุ่มกว่าๆเดี๋ยวทุ่มเกือบ สองทุ่มเดี๋ยวผมมาใหม่นะฮะสวัสดีครับ